ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ตำรวจใช้ในการติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุตระเวนโจรกรรมพระพุทธรูป วัตถุโบราณ เครื่องชามสังคโลก จากวัดราชบูรณะ วัดท่ามะปราง วัดคูหาสวรรค์ โดยพบว่าชายผู้ก่อเหตุใช้รถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าเป็นยานพาหนะตำรวจได้มีการไปตรวจสอบเลขทะเบียนก็พบว่าชายอายุ 59 ปีเป็นเจ้าของรถ มีรูปพรรณตรงกับชายในกล้องวงจรปิดก่อนจะขออนุมัติศาลจังหวัดพิษณุโลกออกหมายจับในข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน และควบคุมตัวได้ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยพร้อมยึดของกลางหลายรายการรวมมูลค่า 1 ล้านบาทตำรวจได้นำตัวผู้ก่อเหตุไปทำบันทึกการจับกุมเบื้องต้นอ้างบอกว่าก่อเหตุโจรกรรมพระพุทธรูปเพราะว่าต้องการหาเงินไปซ่อมรถโดยมีการไปหาข้อมูลจากสื่อและอินเทอร์เน็ตว่าที่ไหนมีพระพุทธชินราชซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดก่อนที่จะตระเวนก่อเหตุในคืนเดียวแล้วก็นำพระมาซ่อนไว้เพื่อรอขายผ่านทางออนไลน์ครับ